การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่ริม หรือ PEA แม่ริม บริหารงานโดย นายอินสนต้านคือ ผู้จัดการ มีพื้นที่รับผิดชอบ 11 ตำบล จำนวนผู้ใช้ไฟฟ้า 36,855 ราย มีความพร้อมให้บริการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC ตั้งอยู่ติดถนนสายหลัก มีระบบขนส่งสาธารณะผ่านตลอดทุกๆ 30 นาที เมื่อเข้าถึงด้านหน้าสำนักงาน จะมีป้ายบอกทางและงานบริการต่างๆ อย่างชัดเจน โดยจัดเตรียมสถานที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ไว้บริการลูกค้าอย่างเพียงพอ สำหรับลูกค้ากลุ่มบุคคลพิเศษ จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ครอบคลุมถึง 12 รายการ สำหรับภายในศูนย์บริการลูกค้า ได้ถูกออกแบบไว้อย่างลงตัว ให้มีความทันสมัยพร้อมบริการ มีแสงสว่างเพียงพอและโปร่งสบาย รวมทั้งจัดให้มีพื้นที่สูบบุหรี่เป็นสัดส่วน ด้านงานบริการ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่มีหยุดพักกลางวัน จะมีจุดแรกรับ เพื่ออำนวยความสะดวกคัดกรองผู้รับบริการ มีผังศูนย์บริการ และป้ายบอกขั้นตอนการให้บริการ รวมทั้งมีระบบคิว ให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรม โดยบริการรับคำร้องจะดำเนินการผ่านระบบบริการลูกค้าอัจฉริยะ SCS รวมถึงระบบบริการรับคำร้อง รูปแบบ One Touch Service นอกจากนี้ยังบูรณาการกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรจึงไม่ร้องขอสำเนาบัตรประชาชนลูกค้า บริการลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ บริการรูปแบบ e-service ด้วย e-form ผ่านเว็บไซต์ PEA ซึ่งช่วยให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมได้ทุกที่ ได้นำระบบสารสนเทศ Billing Payment Management BPM รวมถึงมีระบบประเมินความพึงพอใจของลูกค้าที่มาใช้บริการผ่าน Smile Box ภายในศูนย์บริการลูกค้ายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการ ศูนย์บริการลูกค้า PEA แม่ริม ยังมีงานบริการเพิ่มเติมคือ บริการเติมลมยางรถยนต์ รถจักรยานยนต์ฟรี บริการแนะนำข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวภายในอำเภอแม่ริม และยังมีบริการจำหน่ายสินค้าโอท็อปเพื่อส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ด้านการรับฟังเสียงลูกค้า การบริหารจัดการเสียงของลูกค้า ผ่านระบบ PEA VOC System และโปรแกรม PEA VCare สำหรับคำร้องด้านคุณภาพไฟฟ้า นอกจากนี้ยังพัฒนางานบริการณศูนย์บริการลูกค้า PEA แม่ริม พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำเพื่อรับการแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง ส่งทีมชุดงานลงพื้นที่ตรวจสอบ และเร่งแก้ไขอย่างรวดเร็ว ได้มีการถอดบทเรียนจากปัญหาด้านคุณภาพไฟฟ้า ทั้งมีระยะทางยาว พาดผ่านแนวต้นไม้จำนวนมาก จึงเกิดไฟฟ้าดับบ่อยครั้ง ดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 2 เดือน ปัจจุบันปัญหาไฟฟ้าดับลดลงอย่างชัดเจน ด้านนวัตกรรม ได้พัฒนากระบวนการงานใหม่ Line Official เพื่อให้คำปรึกษาและให้บริการด้านคำร้องต่างๆ โดยเฉพาะ เพื่อรองรับการให้บริการอย่างต่อเนื่อง แม้เป็นช่วงระบาดโควิด-19 ที่เจ้าหน้าที่อาจต้อง work from home ด้านการบริหารอัตรากำลัง ปัจจุบันมีพนักงานและลูกจ้างคิดเป็น 65% ซึ่งได้ทำบันทึกขออัตรากำลังเพิ่ม ไปยังการไฟฟ้าเขต เพื่อทดแทนพนักงานย้ายกลับภูมิลำเนา ย้ายไปรับตำแหน่งใหม่แล้ว มีการจัดการลดและคัดแยกขยะ โดยการจัดเตรียมถังขยะแยกประเภทไว้อย่างชัดเจน ด้านการจัดการพลังงาน กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และระบบส่องสว่าง รวมทั้งติดตั้งโคมไฟแสงสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ ด้านผลลัพธ์ มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ณ ศูนย์บริการลูกค้า ผู้ร้องเรียน การสำรวจในภาพรวมองค์กร โดย Third Party มีการปรับปรุงงานบริการติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าขนาดไม่เกิน 30 แอมป์ในเขตชุมชนและนอกเขตชุมชน ช่วยลดค่าใช้จ่ายในองค์กรร่วม 800,000 บาท ลูกค้าของ PEA แม่ริม สามารถใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus แบบ Real Time ทุกที่ทุกเวลา และเมื่อพูดถึงความโดดเด่นของ PEA แม่ริม ต้องนึกถึงการดำเนินการขยายเขตระบบไฟฟ้าแรงต่ำ พร้อมติดตั้งมิเตอร์ ขนาดไม่เกิน 30 แอมป์ในเขตชุมชน ภายใน 8 วันทำการ ซึ่งเป็นการยกระดับเหนือมาตรฐานที่ PEA กำหนดไว้ตามเงื่อนไขโครงการ บัดนี้เราพร้อมแล้ว ที่จะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ GECC บริการประชาชนด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย